อีกหนึ่งรถขวัญใจวัยรุ่นยอดฮิตยุค 90 นะครับ Mitsubishi Lancer E-Car นะครับ Lancer E-Car คันนี้มากับสีน้ำเงินแก้วเข้มๆนะครับ ตัดกับล้อลายหล่อๆดูดีนะครับ จัดทรงสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับ ก็ออกมาสภาพดีมากนะ คันนี้ 45,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เกียร์ธรรมดาเครื่อง 4G 92 เจ้าของบอกว่าทั้งแรงทั้งประหยัดนะ ก็ผมว่าสภาพโดยรวมนะครับ บวกลบคูณหารในมิติต่างๆ อย่างที่เห็นเนี่ย 45,000 บาทนี่ก็ต้องใช้คำว่าคุ้มครับ คุ้มมาก โอ้โหบ่งบอก คือทำมาใหม่ทั้งคือเขามีการดูแลรักษานะครับ แล้วก็บำรุงรักษาใหม่นะ เขาคงชอบโทนนี้ด้วย โทนน้ำเงินดำนะ ข้างในนี่ก็ดำเบาะก็เปลี่ยนเป็นเบาะซิ่งก็หล่อสะอาดนะครับ นี่คันนี้นะ ไม่เลวเลยนะครับ 45,000 บาท ทรงมันใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้ ก็ตกแต่งตามสภาพครับ ก็ดูแล้วก็คงไม่ได้ คือเป็นรถซิ่งนั่นแหละ แต่ซิ่งแบบว่าสะอาดสะอาดไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับ ติดค้ำโช้คด้วยกองเปลือยนะครับ ก็แต่งตามมาตรฐานรถซิ่งนะครับ ก็มีประมาณ 20 กว่าจุดนะที่จะทำให้มันออกมาเป็นรถซิ่งได้นะครับ ก็คันนี้ภายในสะอาดมาก ภายนอกก็สีสวยนะ ราคาก็ถือว่าถูกนะครับ สนใจนี่ก็เป็นคันที่น่าสนใจคันหนึ่งเลยนะ 45,000 บาทครับ ติดต่อหาเจ้าของได้ตามลิงก์ด้านล่างครับผม และฝากประชาสัมพันธ์ท่านที่มองหาประกันภัยรถยนต์ออนไลน์ครับ2บวก3บวกนะครับ หรือจะสินเชื่อรถแลกเงิน สินเชื่อส่วนบุคคลก็มีลิงก์ให้ท่านได้ติดต่อด้านล่างนะครับ เข้าไปกรอกข้อมูลเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับมาครับผม ขอให้โชคดีครับ